เจ็ดสิงหาประชามติร่วมใจประชาธิปไตยมั่นคง กกตขอรณรงค์เชิญพี่น้องทุกคนไปลงประชามติ
หกสิบห้า ล้านใจ เพื่อดอกไม้ประชาธิปไตยเบ่งบาน
เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องไปออกเสียงประชามตินำกันด้วยครับ
วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เวลา แปดถึงสิบหกนาฬิกานะเจ้า
ไสว่าสิบ่ทิมกัน เจ็ดสิงหานี้อย่าทิ้งกันนะครับ
มั่นคง กกตขอรณรงค์เชิญพี่น้องทุกคนไปลงประชามติ
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับพบกับรายการ เจ็ด สิงหาประชามติร่วมใจกับรายการที่จะพูดคุยและทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการทำประชามติ ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ เจ็ด สิงหาคม อีกไม่กี่วันนับจากนี้ไปแล้วนะครับ ประเด็นสำคัญที่จะพูดคุยกันในวันนี้คือเรื่องของคำถามพ่วง ซึ่งทุกคนจะต้องตอบในการทำประชามติด้วย เป็นสิ่งใหม่สำหรับคนไทยเพราะว่าประชามติครั้งก่อนหน้านี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไม่ได้มีคำถามนี้อยู่ด้วยนะครับ เรื่องราวเหล่านี้มีแขกรับเชิญสองท่านที่จะมาอธิบายและทำความเข้าใจกับเราในวันนี้นะครับ ทั้งสองท่านเป็นสมาชิกของสนชครับ ท่านแรกท่านกล้านรงค์จันทิก และท่านที่สองคุณตวงอันทชัยนะครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในภาพใหญ่ที่มาของคำถามพ่วง
ครับ
มาจากไหนฮะอาจารย์กล้านรงค์ครับ
คือ ต้องยอมรับว่าสถานการณ์ประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันไม่ได้อยู่ในสภาวะของปกติ
ครับ ครับ
ผมเท้าความนิดเดียว ว่าเมืองไทยเราเนี่ยมันเกิดปัญหา มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
เป็นหลัก เออมันมีปัญหามาตลอดก็คือหนึ่ง การไม่มีเสถียรภาพของรัฐบาล
ครับ
สองความแตกแยกของประชาชนและแนวความคิดทางการเมืองแตกแยกกันมากเลย
ครับ
เออความไม่มีเสถียรภาพของรัฐบาลเราก็พิสูจน์ได้เห็นชัดเจนว่าเราเรามีการเลือกตั้ง เอาตั้งแต่ปีห้าสิบมา เรามี รัฐนายกรัฐมนตรีถึงสามคนในการเลือกตั้งครั้งแรกนะฮะ
ครับ
ท่านที่หนึ่งคือคุณสมัครสุนทรเวช
ครับ
ท่านที่สองก็มาคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์แล้วก็ท่านที่สามก็มาคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ครับ
และต่อมาพอมาเลือกตั้งใหม่ก็มีคุณยิ่งลักษณ์เข้ามาซึ่งควรจะได้อยู่สี่ปีก็อยู่ได้ไม่ครบ
ครับ
เหตุการณ์ที่อยู่ได้ไม่ครบก็เพราะเหตุว่ามันเกิดการย้อนหลังว่าเกิดการประท้วง
อืม
กันขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับ
แต่ประท้วงกันด้วยเหตุผลอะไรก็เป็นที่รู้กันดีอยู่ ต่อมาก็จากการประท้วงกันนั้นเองก็มีคนฝูงชนออกมาพอฝูงชนออกมาถึงเสร็จเรียบร้อยมีการปะทะ
อืม ครับ
ครั้งแรกเลยนะครับวันที่สามสิบพฤศจิกายน กับวันที่หนึ่งธันวาคมที่รามคำแหงคงจะจำได้
ครับ ครับ
ตายไปสี่เจ็บไปห้าสิบเจ็ดคน อันนี้พอกลุ่มพวกที่มาชุมนุมก็นัดชุมนุมใหญ่วันที่เก้าธันวาเก้าธันวาคมห้าหก
ครับ
ปรากฏว่าในขณะนั้นเองเนี่ยเหตุการณ์ก็ขมึงขึ้น พอวันที่แปดธันวาคมเท่านั้นน่ะประชาธิปัตย์สสประชาธิปัตย์หนึ่งร้อยห้าสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบสามคนลาออก
อืม
พอลาออกวันที่เก้าซึ่งเป็นวันนัดชุมนุมใหญ่รัฐบาลตัดสินใจยุบสภา
ครับ
เพื่อให้มีการเลือกตั้งใหม่ในวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับนี่เป็นเหตุการณ์ พอยุบสภาแล้วเกิดเหตุอะไรขึ้นมา คือหนึ่งพอยุบสภาแล้วรัฐบาลเนี่ยทำอะไรไม่ได้ในการแต่งตั้งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ต้องขออนุญาตจากกกต
ครับ
ประการที่สองงบประมาณที่จะไปก้าวล่วงกับรัฐบาลใหม่ก็ทำไม่ได้นี่ก็เกิดปัญหาล็อกขึ้นมาแต่ว่าในขณะนั้นไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะล็อกกันแค่สองกุมภานะอีกเดือนกว่าๆก็เลือกตั้ง
ครับ
แต่ปรากฏว่าเลือกตั้งไม่ได้
อืม
เพราะกลุ่มผู้ชุมนุมขัดขวางการเลือกตั้ง
ครับ
จนกระทั่งเดือนมีนาคมเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยว่าการเลือกตั้งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นการเลือกตั้งที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ
ครับ
เพราะว่าไม่ได้เลือกตั้ง ทั่วไปทุกเขตทั่วประเทศ มันก็เกิดล็อกกันขึ้นมาก็มีฝูงชนออกมาสองฝั่งสองฝ่ายก็มีปัญหาของการเดินมีปัญหาของการเดินขบวนมีปัญหาของการปะทะมีปัญหาการตายกันตลอด
อืม เป็นความขัดแย้งอย่างรุนแรง
ใช่ไหมครับ
ฉบับที่หนึ่ง
จนกระทั่งพอมาถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคม
เรื่อง การประกาศใช้กฎอัยการศึก
ห้าเจ็ดเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญออกมาวินิจฉัย
ครับ
ว่าท่านนายกรัฐมนตรีกับท่านรัฐมนตรีที่มีมติย้ายคุณถวิลเปลี่ยนศรีเนี่ยนะครับ ให้พ้นจากตำแหน่ง คือตอนนั้นท่านพ้นไปแล้วรักษาการถูกพ้นอีกที
อืม
จึงต้องเอาคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกขึ้นมาทำหน้าที่นายกอีก
ครับ
เหตุการณ์ขมึงเกลียวเกิดขึ้นมากมายก่ายกองจนกระทั่งวันที่ยี่สิบพฤษภาคมพลเอกประยุทธ์ ในขณะนั้นที่เป็นผบ.ทบ.ก็ประกาศใช้กฎอัยการศึก
กระบวนการในการ
ครับ
พอยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองก็ไปคุยกันใน
แก้ปัญหาของชาติอย่างยั่งยืนโดยเร็ว
หอประชุม
อำนาจตามความในมาตราต่างๆ
ของกองทัพบก
ครับ
ของ
นะฮะ
พระราชบัญญัติกฎอัยการศึกพุทธศักราช
ที่ถนนวิภาวดี ก็ตกลงกันไม่ได้เมื่อตกลงกันไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงในขณะนั้นในที่สุดก็ต้อง ใช้อำนาจรัฐาธิปัตย์
ครับ
พอใช้อำนาจรัฐาธิปัตย์ออกมาก็วันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมก็ประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
มีการกำหนดให้มีการปฏิรูปด้านต่างๆขึ้นมานี่แหละฮะมันมาความสำคัญของการปฏิรูป
การปฏิรูป
ครับตอนนี้ในรัฐธรรมนูญชั่วคราวสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยก็ได้กำหนด ให้ก็มีสนชขึ้นมานะสนชนี่ขึ้นมามีคสชก่อนและถึงมีสนช
ครับ
จากสนชก็มีครม
ครับ
จากครมก็มีคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญนะตามลำดับขั้นมา
ตามลำดับขั้น
นี่ในในกรรมาธิการในรัฐธรรมนูญเนี่ยก็กำหนดว่าให้สนชเนี่ย เสนอแนะความเห็นประกอบร่างได้คือร่างแรกของท่านอาจารย์บวรศักดิ์ก็ดีหรือร่างแรกของท่านอาจารย์มีชัยอันนี้ก็ดี
ครับ
ก็จะต้องเมื่อร่างแรกเสร็จก็ต้องให้ประชาชนรับฟังความคิดประชาชน
ครับ
ก็ให้สนชเนี่ย มีความคิดเห็นความเห็นประกอบได้เราก็ประกอบไปทั้งสองร่างนะครับ
ครับ
ก็มีการแก้ไขบ้างมีไม่มีการแก้ไขบ้างก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นดุลพินิจของท่านไป นี่แหละเป็นที่มาที่ไปของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถึงบอกว่า ให้สนชเนี่ยเดิมทีเนี่ยยังมีสปชอยู่
ครับ
ก็ให้สปชถามได้หนึ่งคำถามสนชถามได้หนึ่งคำถามแต่ทั้งสองคำถามเนี่ยต้องส่งไปที่ครม.
อืม
ให้ครม.เห็นชอบถ้าเห็นชอบแล้วก็ส่งไปที่กกต.
ครับ
เพื่อให้เป็นคำถามประกอบในการลงประชามติพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญ
ครับ
แต่พอไม่มีสปช ก็ให้สนช ถามได้หนึ่งคำถาม
หนึ่งคำถาม
แต่ให้รับฟังความคิดเห็นของสปท
อืม
คือสภาขับเคลื่อนการปฏิรูป
ครับ
นะฮะ ประกอบด้วย จึงเป็นที่มาที่ไปของคำถามอันนี้อันนี้ก็มาถึงคำถามอันนี้มีฐาน มาจากอำนาจอะไรก็มาจากรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
ที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สองเมื่อปีห้าเก้านี่เองนะครับ
ครับ
ว่าให้ถามได้
อืม
แล้วก็ฟัง ความเห็นของสปทประกอบเขาก็ส่งเรื่องมา
ครับ
ในวันที่หนึ่งเมษายนสปทส่งมาส่วนสนชเองเราก็มาพิจารณากันแล้วก็มีมติในวันที่เจ็ดเมษายน
อืม
ก็จึงเป็นคำถามที่ถาม
ครับ
เสริมขึ้นไปนะครับซึ่งคำถามว่ายังไงนั้นก็ประเด็นก็คือว่าท่านเห็นชอบหรือไม่
ครับ
ว่าเพื่อให้การปฏิรูปประเทศเกิดความต่อเนื่องตาม ยุทธศาสตร์ชาติ สมควรกำหนดไว้ในบทเฉพาะกาลว่า ในระหว่าง ห้าปีแรกนับแต่วันที่รัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูญนี้ ให้มีให้ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา
ครับ
เป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
คำถามอันนี้ก็มี keyword อยู่สามคำ
คือยาวแต่ว่ามี keyword สำคัญสำคัญสามข้อด้วยกัน
สำคัญอยู่สามคำคือหนึ่งการปฏิรูปประเทศ
ครับ
ยุทธศาสตร์ชาติ
ครับ
สองห้าปี สาม ให้รัฐสภาคือ
อืม สสสว
สวกับสพเลือก เห็นชอบกับนายก
ครับ
ตอนนี้การปฏิรูปประเทศมาจากไหนครับ มันมาจากร่างรัฐธรรมนูญฉบับของอาจารย์มีชัยเนี่ย ในหมวดสิบหกเนี่ยได้เขียนไว้ตั้งแต่มาตราสองร้อยห้าสิบเจ็ดถึงสองร้อยหกสิบหก ให้มีการปฏิรูปด้านต่างๆการปฏิรูปด้านต่างๆทั้งด้านการเมืองด้านเศรษฐกิจด้านกระบวนการยุติธรรมแล้วการปฏิรูปด้านอื่นๆด้วยเช่นการจัดการน้ำ
ครับ
การจัดการขยะ การให้ความเป็นธรรมในการถือครองที่ดินอะไรต่างๆเหล่านี้ให้มีการปฏิรูป แล้วการปฏิรูปอันนี้ต้องออกเป็นกฎหมาย
อืม ครับ
และออกเป็นกฎหมายเนี่ยต้องออกภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันนับแต่วันที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้
ครับ
เห็นไหมความสำคัญของการปฏิรูปอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ คนที่จะออกกฎหมายปฏิรูปก็คือคณะรัฐมนตรี
ครับ
เป็นผู้ออก นี่ยุทธศาสตร์ชาติล่ะคืออะไร ต้องเรียนตามตรงว่าประเทศไทยเราไม่เคยมียุทธศาสตร์ชาติมาเลย
เคยมีแต่แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมชาติห้า
ฮะ
ปี
แล้วก็ไม่ต่อเนื่อง
อืม ครับ
อาจจะมียุทธศาสตร์ชาติแต่วางกันไม่ต่อเนื่องเพราะอะไรเพราะเรามีรัฐบาลเนี่ยมัน
เปลี่ยน
เปลี่ยนกันมาเรื่อยมันไม่เหมือนประเทศมาเลเซียไม่เหมือนประเทศสิงคโปร์เขา
ครับ ครับ
ซึ่งเขาอาจจะมีรัฐบาลพรรคเดียว หมายถึงบริหารประเทศต่อเนื่อง
มีความต่อเนื่องยุทธศาสตร์วางได้ชัดเจน
เขาก็มียุทธศาสตร์ชาติต่อไปเป็นท่อใช่ไหมของเรามันไม่มีพอชุดนี้มาเราก็ตั้งใหม่ชุดนี้มาเราก็อาจจะเอาของเดิมบ้างอะไรบ้าง
ครับ อืม ครับ
ที่ในรัฐธรรมนูญชุดนี้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ถึงให้ความสำคัญของยุทธศาสตร์ชาติเขียนไว้ในมาตราหกสิบห้า ว่าจะต้องออกกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องยุทธศาสตร์ชาติขึ้นมา
ครับ
เพื่อให้มียุทธศาสตร์ชาติแล้วกฎหมายที่จะมียุทธศาสตร์ชาตินั้นใครเป็นคนออกกฎหมาย ก็ให้คณะรัฐมนตรีครับ คณะรัฐมนตรีนั้นจะต้องเป็นคนออกกฎหมายกฎหมายนั้นจะต้องให้เสร็จภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันนับแต่วันที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้
ครับ
และ จะต้องจัดการเรื่องยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยให้เสร็จภายในหนึ่งปี
อืม
นับแต่วันที่กฎหมายบังคับใช้
ครับ
เห็นไหมฉะนั้นนี่บังคับ และคนที่จะออกก็คือคณะรัฐมนตรี
ครม.
แล้วก็ยังไปเขียนไว้ในมาตราหนึ่งร้อยหกสิบสอง ว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ย จะต้องแถลงนโยบายให้รัฐสภาทราบก่อนเข้าบริหารประเทศ
ครับ
ในนโยบายนั้นจะต้องแถลง ตามหลักยุทธศาสตร์ชาติที่ตัวเองได้กำหนดเอาไว้
ครับ
ย้ำไปอีกครั้งหนึ่งว่า ในการตั้งงบประมาณรายจ่าย ตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ต้องตั้งตามแผนยุทธศาสตร์ชาตินี่คือความสำคัญของการปฏิรูป
งบประมาณต้องตั้งตามแผนยุทธศาสตร์ชาติอืม
ใช่ฮะ ด้วยนะนี่คือความสำคัญของการปฏิรูปกับความสำคัญของยุทธศาสตร์ชาติ
ครับ
ตอนนี้ทำไมห้าปีล่ะ
นั่นข้อแรกยุทธศาสตร์ชาติการปฏิรูป
ฮะ ความความสำคัญ
ข้อที่สอง
ห้าปีล่ะมาจากไหน
ทำไมห้าปี อืม
ก็มาจากวาระของสวครับ
ครับ
เดิมทีวสวเนี่ยจะมีวาระหกปี นะฮะทั้งปีสี่สิบทั้งปีห้าสิบเนี่ยคุณตวงนี่จะรู้ดีนะฮะแต่ว่าในวางรัฐธรรมนูญนี้ให้แค่ห้าปี
ครับ <laughs> ครับ
นะฮะตอนนี้นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในมาตราสองร้อยเจ็ดสิบ กำหนดให้สวเนี่ยมีหน้าที่ติดตามเสนอแนะ เร่งรัดการปฏิรูปและดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์ชาติด้วย
อืม
นะฉะนั้นตรงนี้แหละครับ จึงเป็นที่มาและต้องย้อนกลับมาว่าคนที่จะเป็นหัวใจในการที่จะวางแผนยุทธศาสตร์ชาติหรือการปฏิรูปประเทศนั้นคือคณะรัฐมนตรี
ครับ
แล้วสองร้อยเจ็ดสิบให้อำนาจสว
อืม
ว่าสวจะต้องติดตามเสนอแนะเร่งรัดการปฏิรูปเป็นการเขียนรัฐธรรมนูญซึ่งไปดูในรัฐธรรมนูญฉบับเก่าไม่มีอำนาจสวตรงนี้
ครับ
งั้นเราถึงเห็นความสำคัญของสว
อืม
เราถึงว่าเมื่อความสำคัญของสวมีตรงนี้เนี่ย ฉะนั้นในการที่จะให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีในห้าปีแรกเนี่ย
ครับ
ก็ควรจะให้สวมีส่วนร่วม
อืม
ในการให้ความเห็นชอบในฐานะเป็นรัฐสภา
อันนี้คือข้อที่สาม
นี่คือข้อที่สาม
อืม อืม
นะนี่คือที่มาและที่ไปของคำถามตรงนี้นะครับครับ
ครับครับแต่คำถามเนื่องจากคำถามค่อนข้างจะยาว
ครับ
คือคือเราต้องเขียนให้ครอบคลุมทั้งหมดเพื่อให้ได้ใจความทั้งหมด
ใช่ครับ ใช่ครับคือ รัฐธรรมนูญชั่วคราวนี้เขาให้ถามได้หนึ่งประเด็น
เท่านั้น
เท่านั้น
ครับ
คือถ้าหากว่าให้ถามหลายประเด็นเราก็จะได้ถามเป็นประเด็นประเด็น
ซึ่งมันก็จะยืดยาวมากกว่านี้
ฉะนั้นเราก็จะต้องรวมทั้งหลายแหล่มาให้อยู่ในหนึ่งประเด็นอันตอนนี้ต้องต้องบอกนิดหนึ่งตอนที่ผมไป ที่จังหวัด ทางภาคเหนือนะครับที่กกต.จัดและท่านรองนายกวิษณุไปด้วยเนี่ย
ครับ
ก็มี จำได้ว่ามีทางนักการเมืองจากลำพูนถาม
ครับ
ว่าทำไมไม่ตั้งเป็นคำถามสองสามคำถาม
เออ <chuckles>
เพื่อให้ประชาชนจะได้เลือกตอบได้
เออครับ
เราก็ต้องตอบไปว่าเนื่องจากรัฐธรรมนูญก็ให้ถามได้ประเด็นเดียว
อืม
เราก็ต้องสรุปมาประเด็นเดียวแล้วต้องเอาของสปท.เขามาประกอบและเป็นหลักด้วยครับ
เข้ามารวมด้วย อา ครับ ผมขยับไปที่คุณตวงนิดนึงครับ เนื่องจากว่า คืออยากเรียนถามว่าถ้าในแง่ของชาวบ้าน คนทั่วๆไปกับคำถามพ่วง ซึ่ง ซึ่งอาจจะ อาจจะยาวและมีความซับซ้อนอยู่บ้างเนี่ย มันลำบากไหมกับการที่เรา เราจะทำความเข้าใจกับชาวบ้านเขาคุณตวงครับ
คือเรื่องเรื่องแรกเนี่ยอยากจะเพิ่มที่พี่กล้านรงค์พูดถึงเรื่องของการ
ได้ครับ
มีคำถามพ่วงเนี่ย
ครับ
ความจริง point อันหนึ่งที่เป็น point สำคัญที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติเห็นชอบก็คือ เรื่องของการเปลี่ยนผ่านประเทศ
ครับ
อย่าลืมนะว่าเราจะต้องเปลี่ยนผ่านประเทศเราออกแบบกันว่าจะเปลี่ยนผ่านด้วยอะไร เราเปลี่ยนผ่านด้วยห้าปีเราเปลี่ยนผ่านด้วยยุทธศาสตร์เราเปลี่ยนผ่านด้วย รัฐธรรมนูญที่ว่าเนี่ย
ครับ
การเปลี่ยนผ่านอย่างนั้นก็จะต้องอาศัยสภา
อืม
ซึ่งท่านกล้านรงค์ได้อธิบายไปแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นคำถามพ่วงเนี่ยจึงเป็นเครื่องมือกลไกหนึ่งในการเปลี่ยนผ่านประเทศเปลี่ยนผ่านจากประเทศความขัดแย้งไปสู่ความปรองดองเปลี่ยนผ่านจากประเทศภาวะวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ไปสู่วิกฤตเศรษฐกิจแบบใหม่เปลี่ยนผ่านประเทศจากธรรมดาไปสู่ Thailand โฟร์ ที่เราพูดถึง
ครับ
ก็ต้องใช้คำถามพ่วงนั่นอันที่หนึ่งนะ
อืม
อันที่สองทีนี้พอไปถึงพี่น้องประชาชนเนี่ยความจริงมันก็ไม่ใช่เพราะเรื่องคำถามพ่วงนะมันเป็นเรื่องของสาระสำคัญของรัฐธรรมนูญด้วย
ครับ อืม
เป็นเรื่อง เหตุผลและความจำเป็นเป็นเรื่องของ ปรัชญาที่อยู่เบื้องหลังของคำถามพ่วงด้วยเนี่ย ถ้าเราเริ่มต้นจากครูกอเนี่ยไม่เป็นไร
อาครับ
ที่เราผ่านครูกอไม่เป็นไร
ระดับจังหวัด
ระดับจังหวัดเพราะคนเหล่านี้หนึ่งเขามีวุฒิภาวะมีความสนใจมีอะไรพออยู่แล้ว
ติดตามข้อมูลข่าวสารตลอดอยู่แล้ว
ใช่ มีเวลาที่จะนั่งคุยได้
ครับ
ขยับไปที่ครูขอก็ยังพอได้เพราะเป็นกลุ่มที่เป็นแกนนำ
ครับ
พอไปถึงคองอต่อไปเนี่ย
อืม
วิธีแบบนี้ผมคิดว่าไม่เหมาะ เพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้กขคเนี่ยเสร็จแล้วล่ะ
ครับ
ทุกคนไปแล้วแต่ว่าเท่าที่ผมไปสัมผัสกับชาวบ้านมาในภูมิภาคแล้วก็ลงในรายละเอียดลงไปจะพบว่า ชาวบ้านมีความจำเป็นที่จะต้องหาวิธีในการสื่อสารเรื่องนี้กับชาวบ้าน
อืม ครับ
การสื่อสารทั้งคำถามพ่วงที่พี่ณรงค์พูดถึงเมื่อกี้
ครับ
คำถามพ่วงหรือคำถามที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญด้วยเป็นประเด็นที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเขา
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องสังคมเรื่องของการเมืองแน่นอนทีเดียว ชาวบ้านต้องถามว่า รัฐธรรมนูญมันจะแก้ปัญหาชีวิตของเขาได้ยังไง
เขา เขาอยากรู้ว่ามันแก้ความเดือดร้อนชีวิตเขาได้ยังไงบ้างอืม
ใช่ ใช่ครับ รัฐธรรมนูญมันจะเปลี่ยนผ่านประเทศจากความขัดแย้งไปสู่ความปรองดองได้อย่างไรเขาต้องมีคำถาม
ได้ยังไง อืม
รัฐธรรมนูญจะสามารถปกป้องรักษาสิทธิประโยชน์ขั้นพื้นฐานของเขาได้อย่างไรเช่นที่คนสนใจทั่วประเทศก็คือการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ว่าถึง
ครับ อา ครับ
ซึ่งผมคิดว่าประเด็นเหล่านี้เป็นประเด็นที่จะต้องนำไปสู่การออกแบบในการสื่อสาร
อืม
ที่ผมพูดอย่างนี้ก็คือว่า ผมว่าครูกอนะข้อเสนอของผมเวลานี้นะจากที่เราไปทำงานมาเนี่ยครูกอครูขอต้องจับมือกับครูคอและคนที่อยู่ในพื้นที่แล้ว
ครับ ครับ
ต้องออกแบบวิธีการสื่อสารกับประชาชนละ
ครับ
ออกแบบการสื่อสารในเรื่องของคำถามพ่วง
อืม
ออกแบบการสื่อสารในเรื่องของสาระรัฐธรรมนูญที่ชาวบ้านสนใจ
ครับ
ออกแบบการสื่อสารในเรื่องของสถานการณ์ประเทศที่มีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนผ่าน
ครับ
ผ่านอะไร เท่าที่ผมนึกเร็วๆตอนนี้นะฮะจากประสบการณ์ที่ไปนั่งคุย
ครับ
หนึ่งจะไปเอามาอบรมสัมมนาแบบเดิมไม่ได้ละ
ไม่ใช่ทาง
ไม่ใช่ทางละ
อืม
อันที่สองต้องสื่อสารผ่านวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีของชาวบ้าน
ของแต่ละท้องถิ่นด้วย
ถูกต้องครับแต่ละภาคจะไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
อย่างอีสานอาจจะเป็นหมอลำภาคใต้อาจจะเป็นหนังตะลุงโนราภาคเหนืออาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งภาคกลางอาจจะเป็นแหล่แล้วแต่ออกแบบ
ครับ ครับ
เพื่อสื่อสารสิ่งที่มันโดนใจประชาชน
อืม
สื่อสารในเรื่องของคำถามพ่วงที่ท่านกล้านรงค์พูดถึงเมื่อกี้
ครับ
อันที่สองก็คือนอกจากแค่สื่อพวกนี้ผมคิดว่าจำเป็นอยู่ดีที่จะต้องมีสื่อที่มันเข้าไปถึงประชาชนในขณะที่เขาทำมาหากิน
ครับ
เขาไปเกี่ยวข้าวเขาไปทำไร่ไถนาเขาต้องได้ฟังสื่อที่มันทำนาได้ด้วยเข้าใจด้วย
อืม ลอยเข้าหูไปเรื่อยๆ ค่อยๆซึม
ถูกต้อง
ค่อยๆซึมไปเรื่อยๆอืม
ถูกต้องครับ ที่ผมจะพูดถึงคือวิทยุชุมชนครับ
อา
วิทยุชุมชนเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านฟังและทำงานไปได้ด้วย
ครับ
อันที่สองก็คือหอกระจายข่าวครับ
ครับ
ถ้าท่านอยู่ในชนบทอย่างผมจะรู้เลยว่าตอนเช้าท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านจะเปิดหอกระจายข่าวเลย
ครับ
เปิดทุกวันผมว่าตอนนี้หนึ่งเดือนนะแน่นอนชาวบ้านจะรู้เลยว่าวันไหนจะไปลงประชามติที่คุณโสภณพูดเมื่อกี้
ประชามติอืม ครับ
วันที่เจ็ดรู้เลยอ๋อถ้าเสียง
เจ็ดสิงหาคมต้องออกไป
ถ้าอีสานอีสานเนี่ยผมจินตนาการลองดูนะเสียงแคนขึ้นตอนเช้ารู้เลยว่าวันที่เจ็ดฉันจะต้องไปออกประชามติ
ครับ อา ครับ
ท่านเห็นไหม
อืม
วิธีแบบนี้มันเป็นวิธีที่ถามว่าผมเอามาจากไหนเอามาจากบทเรียน
ครับ
มาจากประสบการณ์ที่ทำองค์กรกลางมาก่อน
อืม
มาจากบทเรียนที่เราทำกองทุนซิปที่ทำงานกับชาวบ้านมาก่อนเพราะวิธีการสื่อสารเรื่องยากๆเนี่ยมันจะสื่อสารแบบเดียวกันไม่ได้
ครับ อืม
ต้องไปแปลงต้องไปประยุกต์ต้องไปใช้กับวิถีชีวิตให้ได้
ให้เหมาะกับเขา
ใช่ครับ
อืม
หรือฮีตสิบสองคลองสิบสี่ของอีสานบุญประเพณี
ครับ
อย่างบุญบั้งไฟเนี่ย
อืม
มันเป็นปรากฏการณ์ที่คนมารวมกันโดยไม่ต้องนัดหมายไม่ต้องเกณฑ์มาเลย
อืม
เราจะทำอย่างไรกับการสื่อสารประเภทนี้
ครับ
เราจะทำอย่างไรจะสื่อสารกับประชาชนว่าวันที่เจ็ดนะเราจะต้องออกมาจับมือกันนะมาเปลี่ยนผ่านประเทศนะ
อืม ครับ
มาเอาประเทศอันเป็นที่รักของเรานี่ข้ามวิกฤตคราวนี้ให้ได้
อืม
นำไปสู่อนาคตที่ท่านนายกใช้คำว่า Thailand โฟร์ ให้ได้
ครับ
นำไปสู่อนาคตที่เราจะต้องมุ่งมั่นสร้างสรรค์ประเทศของเราให้ได้ผมว่าตรงนี้ต้องออกแบบเรื่องการสื่อสาร
อ่าครับ ผมขออนุญาตเบรกตรงนี้นิดเดียว ขออนุญาตพักครู่หนึ่งคุณผู้ชมครับ เพราะว่าช่วงหน้ากลับมาเราจะมาดูหนึ่งตัวอย่างของการสื่อสาร ให้ถึงมือชาวบ้านว่าสื่อสารยังไงชาวบ้านถึงจะเข้าใจหนึ่งตัวอย่างเดี๋ยวจะหยิบมาให้ดูกัน รวมไปจนถึงจะกลับมาคุยกันต่อด้วยครับว่าการประชามติตัวร่างรัฐธรรมนูญกับคำถามพ่วงมีผลผูกพันกันอย่างไรหรือไม่จะได้ทราบเป็นข้อมูลเบื้องต้นกันไว้ก่อน ช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับ
มั่นคง
อ่าเมื่อสักครู่ที่ได้ยินกันไปก็คือเพลงแหล่ของอาจารย์ชินกรไกรลาศที่เราคุยกันว่านี่เป็นหนึ่งในเครื่องมือ
ใช่ครับ
ในการที่จะทำความเข้าใจกับประชาชนอาจารย์กล้านรงค์มองว่านี่เป็นเครื่องมือที่น่าสนใจไหมครับและน่าจะได้ผลนะ
คือจริงๆเนี่ยอย่างเอาผมหรือคุณตวงเนี่ย
ครับ
มาพูดเนี่ยนะเราก็ต้องพูดในหลักการอย่างเงี้ย
กว้างๆอ่า
นะฮะแต่ว่าสิ่งที่จะเข้าหูประชาชนและประชาชนก็ฟังรู้เรื่องก็
ครับ
อย่างเพลงเนี่ยนะฮะ
อ่า
มันจะเข้าหูประชาชนเพราะประชาชนคือคนไทยคนทุกคนอ่ะเราชอบฟังเพลง แต่เนี่ยเพลงเนี่ยมันจะเข้าหู มันจะหนึ่งเจ็ดสิงหา
อ่า
ต้องออกมาประชามติ
อ่า
อืม
คำถามพ่วงมีอะไรบ้าง
อ่าเข้าใจง่ายๆอธิบายอืม
และ ง่ายๆแค่นี้ ก็ได้ประโยชน์แล้วนะครับ
ครับอืม
ผมคิดว่า แล้วก็ทำอย่างที่คุณตวงว่าเนี่ยคือทำเป็นภาค
อืม
นะภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้นะครับเราทำเป็นเป็นเพลงพื้นเมืองของเขา
เฉพาะที่เฉพาะถิ่นไป
ฮะสั้นๆแล้วเปิดบ่อยๆเพราะเครือข่ายเนี่ยเรามีนะอย่างวิทยุชุมชนก็มี
อืม ครับ
นะอย่างเคเบิลทีวีก็มีอะไรต่างๆก็มีจะได้ประโยชน์มากกว่า
อืมครับครับคุณตวงคิดว่าคิดว่าแต่ละพื้นที่ลักษณะเฉพาะยังทำทันอยู่ใช่ไหม
นะครับ
เอาละทันทัน
ของแบบนี้
ท่าน
ระยะนี้หมูหมูมากสำหรับผมนะฮะแต่ว่าเคล็ดลับของมันก็คือว่าภาคใต้นี่ต้องเป็นคนพื้นพื้นที่เป็นคนออกแบบภาษานะภาษานะ
ครับ ครับ ให้เขาทำเองให้เขาทำเองอืม
ห้ามเอาคนภาคกลางไปออกแบบภาษานะ
ครับ
อย่างอีสานเนี่ยก็จะมีหลายหลายหลายรูปแบบนะฮะเช่น ถ้าเป็นทางโคราชก็จะเป็นเพลงโคราชนะฮะ
อ่าใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ท่านไม่เห็นต่างกันไหม ถ้ามาแถวสุรินทร์ก็จะเป็นกันตึมนะฮะ
อีกแบบหนึ่งอืม
ใช่ไหมท่านเห็นไหมเห็นมันลึกไหม
ครับ
ถ้าไปที่ฝั่งทางอุบลก็จะเป็นลำลำวาดอุบลแบบอุบล
อืม
ท่านเห็นไหมมันต่างกันนะ
ครับ
ลำที่พี่กานรงค์พูดถึงเมื่อกี้มันจะสื่อถึงจิตวิญญาณของคน
อืม
มันจะทำให้ผู้คนทำให้คนรักชาติก็ได้ครับ
ครับ
ท่านจำได้ไหมในอดีตเนี่ย เราใช้หมอลำเนี่ยสร้างคนเปลี่ยนวิธีคิด
อืม
ทางเรื่องการเมืองได้
ครับ
ผมก็ยังเชื่ออย่างนั้น เพราะที่สุดเนี่ยวิธีการสื่อสารด้วยศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยมันจะเปลี่ยนวิธีคิดมนุษย์ได้เร็ว
อืม
แล้วสร้างพลังกับมนุษย์ได้
ครับ
ฟังทุกวันออกแบบทุกวันภาคใต้ก็จะมีหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นโนราไม่ว่าจะเป็นหนังตะลุงด้วยนะหนังตะลุงที่เป็นเขาเล่นเนี่ยนะ
ครับ อาๆครับ
ไอเนี่ยถึงขวัญใจเลยครับ
ครับ
ผมจำไม่ได้ว่าคนภาคใต้ที่เป็นคนหนุ่มที่ร้องหนังตะลุงได้เก่งมากชื่ออะไรนะที่ที่ตาบอดนะฮะ
เอ่อ
ไอเนี่ยสุดยอดเป็นขวัญใจประชาชนเลย
ครับ
เขาต้องเป็นคนร้องไม่ใช่คนกรุงเทพ
อืม ต้องออกแบบเอง
ภาค ใช่
คิดเองร้องเองทำเองมันจะถึงถึงถึงใจคนใน
ถึงครับ
คุณโสพลทราบไหมพอร้องอย่างนี้คนจะรู้เลยอ๋อนี่ฉันเป็นแฟนคลับเขาเลยฉันต้องฟังเขา
พื้นที่ อืม
คุณชินกรที่พูดถึงเมื่อกี้ภาคกลางนะเขาต้องฟัง
อาครับ ครับ
ถ้าไปภาคอีสานนะถ้าเป็นหมอลำมีคนนี้เขาบอกเฮ้ยคนนี้มาพูดเรื่องอะไรเพราะเป็นเป็นคนที่อยู่ในใจเขาอยู่แล้ว
ขอฟังหน่อยสิ
เออ
พูดเรื่องอะไร
พอคนนี้พูดนะโอ้โหมันไปเลย
อืม
ซึ่ง มันจะต้องพูดถึงหนึ่งว่าเราทำไมต้องไปเลือกตั้งทำไมต้องไปลงประชามติเพื่อเปลี่ยนผ่านประเทศเพื่อขับเคลื่อนประเทศของเรา
ครับ ครับ อืม ครับ
อันที่สองต้องพูดถึงบ้างสาระสำคัญในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ของรัฐธรรมนูญ ครับ
อันที่สามต้องพูดถึงว่าความจำเป็นและเหตุผลที่มีคำถามพ่วง
อืม
มันทำไมต้องมีถ้ามันเป็นเรื่องเดียวกันฟังผมเกี่ยวข้าวเสร็จผมรู้เรื่องเลย
ครับ
ท่านนึกออกไหม
อืม ครับ
ที่พี่แก้วลงพูดถึงเคเบิลทีวี ต้องอย่าลืมว่าตอนนี้มันทันสมัย
ครับ
ไอ้เคเบิลทีวีมันจำเป็น หรืออันที่สองถ้าจะสื่อสารถึงคนรุ่นใหม่ที่อายุสิบแปดปี อย่าลืมคลิปนะครับ
อืม
คลิปนี่คือหัวใจสำคัญเลยถ้าเห็นไหมคลิปบางอย่างมันเปลี่ยนโลกได้
ใช่ๆๆ
คลิปบางอย่างเราเราไม่คิดว่ามันจะเปลี่ยนได้นะ มันทำให้คนน้ำหูน้ำตาไหลทั่วประเทศเลยนะ
นั่งดูน้ำตาไหลได้เลยมันอินเข้าไปในความรู้สึก
ถูกไหมครับ วิธีแบบนี้เนี่ยผมก็ทำไม่ได้พี่กล้าก็ทำไม่ได้คุณสมบัติอะไรจะทำได้เพราะเป็นสื่อ
ครับ
ต้องให้คนที่เขา create เรื่องนี้
อืม
พอดูปั๊บฉันเกิดพลังที่จะเดินออกไปกาวันที่เจ็ดสิงหา
อืม
เพื่อไปสู่การเปลี่ยนผ่านประเทศคลิปอันนี้ต้องเกิดขึ้นนะ
ครับ ครับ ครับ
ผมอยากจะเสริมนิดเดียว
ครับ
ว่าความสำคัญของการมาลงประชามติ
ครับ
นะฮะไม่ใช่เฉพาะคำถามพ่วงอะรัฐธรรมนูญ
ครับ
เรามีการลงประชามตินะฮะตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นะ
ห้าศูนย์
ปี ห้าสิบแล้วก็ปีห้าเจ็ด
ห้าเก้า
ทำไมถึงต้องให้มีการลงประชามติ
อืม ครับ
เพราะเมื่อรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายสูงสุดนะครับเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องเมืองเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเดินทางไปเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ และเมื่อร่างมาแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ประชาชนทุกคน จะต้องรับรู้รับทราบและเห็นชอบ
ครับ
งั้นเขาจึงให้มีการลงประชามติ ว่าที่เขาร่างมาเนี่ยจะโดยคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญกรรมาธิการก็ดีหรือสมัยปีห้าสิบที่ผมเป็นอยู่เนี่ยสภาร่างรัฐธรรมนูญร่างมาก็มาขอประชามติเพื่อให้ประชามติให้ประชาชนเห็นว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเห็นชอบไหมเอาไหมไม่เอาไหมนะครับนี่แหละคือความสำคัญของการมาลงประชามติ
ครับ อืม ครับ
ถึงแม้ว่าต้องเรียนว่าการมาลงประชามตินั้นไม่ได้บังคับนะครับว่าจะต้องมาลงและถ้าไม่ลงจะเสียสิทธิ์
อืม ครับ
แต่ผมอยากจะปลุกความรู้สึกของคนไทยทุกคน ให้เน้นถึงความสำคัญของวันที่เจ็ดสิงหาคมว่าเราจะต้องมาลงประชามติจะรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญอันนี้
ก็ขอให้ออกมา
ต้องออกมาจากจิตสำนึกจริงๆของประชาชนสองคำถามพ่วงจะเอาหรือไม่เอา
ครับ อืม
แต่การลงประชามติหรือการออกความคิดเห็นนั้นต้องมาจากผ่านพื้นฐานที่เข้าใจและรู้อย่างแท้จริง
ครับ
นะครับไม่ใช่
ไม่ใช่ตามกระแส
ไม่ใช่ตามกระแสหรือไม่ใช่ถูกหลอกถูกลวงมา
อืม
แล้วนั่นแหละก็คือความรู้สึกของประชาชนที่แท้จริงว่าเขาเอาหรือไม่เอารัฐธรรมนูญ
ครับ
เขาเอาหรือไม่เอาคำถามพ่วง
อืม
นี่คือความสำคัญของวันที่เจ็ด
ครับครับ
ครับ
ทีนี้ผมผมมีประเด็นว่าที่ผมเสนอเมื่อกี้ที่ออกสื่อมันก็จะมีคำถามเถียงว่ามันจะสามารถทำได้ไหมกกตทำได้ครับแต่คนอื่นทำไม่ได้นะ
เชิญคุณตวงครับเชิญครับ อืม ครับ
ที่ผมพูดสองสามเรื่องเมื่อกี้
ต้องเป็นกกตทำ
กกตต้องออกระเบียบต้องออกกติกาว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้เพื่ออะไรเพื่อสื่อสารกับประชาชน
อืม ครับ ครับ
วิธีสื่อสารกับประชาชนไม่ใช่การรณรงค์นะครับแต่เป็นการสื่อสารเพื่อให้ประชาชนเนี่ยออกมาเปลี่ยนผ่านประเทศของเขา
อืม
ให้ประชาชนอย่างที่พี่ก้าพูดถึงว่าเขาจะต้องลุกขึ้นมา วันนี้อนาคตประเทศเนี่ยฝากกับใครไม่ได้ฝากกับพี่ก้าไม่ได้ฝากกับผมไม่ได้คุณโสพลก็ไม่ได้
ครับ
ต้องฝากกับพี่น้องประชาชนนี่แหละครับ
ทุกคนต้องช่วยกัน
ทุกคนต้องลุกออกมาจากประเทศออกจากบ้านตัวเอง
บ้านของตัวเอง
เพื่อมาเปลี่ยนผ่านประเทศด้วยหนึ่งสมองและสองมือของตัวเอง
ครับ
ท่านจะทำอย่างไรท่านจะต้องออกมาอันนี้ผมว่าต้องสร้างช่วยกันนะ
อืม ครับครับซึ่งระยะเวลาที่เหลือเพียงพอต่อการทำความเข้าใจและรณรงค์อย่างแน่นอน
ถ้า
ใช่ครับ
นะครับ
เราระดมเต็มที่
ครับครับ
นะครับแล้วก็จับจุดที่ถูกต้อง
ครับครับท่านกล้านรงค์ผมผมสุดท้ายนิดเดียวครับว่าเรื่องคำถามพ่วง
ครับ
กับการประชามติตัวรัฐธรรมนูญมันมีผลผูกพันกันยังไงหรือเปล่าครับ
คือคืออย่างนี้ครับ มันจะมีผลสี่อย่าง
ครับ
คือหนึ่งถ้าคำถามพ่วงผ่านรัฐธรรมนูญผ่าน นะครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่กรรมการร่างรัฐธรรมนูญจะต้องไปแก้ไขในบทเฉพาะกาล
ครับ
นะฮะให้ให้ให้ตรงกับคำถามพ่วง
ครับ
แล้วก็ไปให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา แต่ถ้าหากว่าคำถามพ่วงไม่ผ่านรัฐธรรมนูญผ่าน
ครับ
ก็
ประกาศใช้
นำขึ้นลงพระปรมาภิไธย
ครับ
แต่ถ้ารัฐธรรมนูญไม่ผ่าน คำถามพ่วงผ่าน
ครับ
ก็ถือว่ารัฐธรรมนูญนี้ตกไป
ครับ
แต่คำถามพ่วงนั้นมันก็ยังเป็นเจตนารมณ์ของประชาชนซึ่งคนร่างรัฐธรรมนูญใหม่นี้ก็จะต้องเอาคำถามพ่วงนี้มาใส่ไว้ในร่างรัฐธรรมนูญ
อืม ต้องคำนึงถึงด้วย
แต่ถ้าคำถามพ่วงตกรัฐธรรมนูญตกก็จบ
ครับ
นะมันก็มีสี่อย่างเนี่ยนะครับ
อ่า ครับครับผมนั่นคือเนื้อหาสาระที่เรานำเสนอกันในวันนี้ซึ่งสุดท้ายจริงๆอย่างที่ทั้งสองท่านบอกครับทั้งท่านกล้านรงค์บอกท่านตวงบอกนะครับว่า เจ็ด สิงหาวันประชามติคือวันที่คนไทยทุกคนควรจะต้องรวมพลังกันออกมาแสดงความคิดความเห็นจะรับจะไม่รับจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับคำถามพ่วงหรือกับรัฐธรรมนูญก็ขอให้ออกมาแสดงพลังร่วมกันวันนี้แขกขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ผมและแขกรับเชิญทั้งสามท่านลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันและพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
กกตขอรณรงค์เชิญพี่น้องทุกคนไปลงประชามติพี่น้องทุกคนไปลงประชามติ เจ็ดสิงหาประชามติร่วมใจประชาธิปไตยมั่นคง